รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เชฟ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำขิง สวัสดีครับคุณ
คุณพายุแฟนน้ำขิงนะคะ
หลิว อันนี้เป็นรายการในห้องครัวทั้งหมดที่น้ำขิงกับหลิวอยากได้เพิ่มเติมอะค่ะ เชฟคิดว่ายังไงบ้าง
ไม่ใช่ปัญหาครับ เดี๋ยวเชฟจัดให้
ขอบคุณนะคะ
จีน่าว่าถ้าเกิดคุณริก้าปล่อยไว้แบบนี้นะคะ อีกหน่อยน้ำขิงก็จะมีฐานะเท่าเทียมกับคุณริก้า ใครก็จะว่าน้ำขิงไม่ได้แล้วนะคะ ว่าน้ำขิงไม่เหมาะสมกับบอส
แล้วฉันจะมั่นใจได้ไงว่าแผนเธอครั้งนี้จะสำเร็จ
ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณริก้าจะยอมจ่ายหรือเปล่า
ตอนนี้ฉันให้ได้เท่านี้ ไว้งานสำเร็จเมื่อไหร่รับรอง ฉันจ่ายไม่อั้น
เป็นเพราะเธอ ใจมันยกให้เธอไปแล้ว เมื่อก่อนก็คิดว่าแค่ละเมอ แต่อยู่ดีๆก็รักเธอหมดใจ ดีไม่พอ พอที่จะพูดคำว่ารัก แค่บอกตัวเองว่าเหนื่อยก็พัก แต่เหนื่อยเพราะรักอาฉันไว้ เพ้อไปคนเดียว ได้แค่ฝันอยู่ตรงนี้มันก็ดีกับหัวใจ แต่รักมันวุ่นวายเก็บอาการกลัวเธอจะรู้ตัว เก็บคำว่ารักไว้เพียงแค่นี้แล้วกัน ฉันไม่ได้หวังจะเป็นคนนั้นของเธอ ก็แค่ทุกคืนได้นอนละเมอ
แค่ฝันก็ดีต่อใจ แค่เพียงได้รักรักคนที่ดี ได้แค่นี้นะมันก็ดีมากมาย ไม่หวังกันไม่คิดไกล ปล่อยให้ฉันพาไปคนเดียวก็ได
คำว่ารั
้
ก ก็ทำได้เพียงเท่านี้แต่มันก็ดีมากมาย ปล่อยให้ฉันพาไปคนเดียวก็พอ
มาแล้วค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
สวัสดีครับ กี่ที่ครับ สองที่ทานนี่แล้วกลับบ้านครับ ด้านนี้เลยครับผม
ของเราก็
ด้านนี้เลยครับ
น้ำผลไม้ปั่นอะไรอย่างเงี้ย
เชิญเลยครับ
ได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ นี่ โต๊ะ 7
ขอบคุณมากนะอู๋ถ้าไม่มีอู๋เนี่ยวุ่นวายกว่านี้แย่เลย
ถ้าเป็นวันหยุดแบบนี้เรียกใช้ได้ตลอดไม่ต้องเกรงใจ
Thank you
อ้าวทานนี่หรือรับกลับคะ กลับบ้านนะคะ
ค่ะดูเมนูก่อนเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปดูทางนู้นนะ
ฝากด้วย3 ชุดนะคะงั้นนั่งรอตรงนี้ก่อนเลยค่ะ
โอ้มาแล้วโต๊ะไหนเหรอน้ำขิง
โต๊ะ3จากตรงนู้นเลย
เฮ้ยมา
ขอบใจนะ โอ้ ไม่คิดเลยอะว่าคนจะเยอะขนาดนี้
ถ้าเป็นแบบนี้ทุกวันนะพวกเราสบายเลย
ดีเนาะ
ออเดอร์โต๊ะ2ครับคุณน้ำขิง
ได้ค่ะ
โอ้ลูกค้าเยอะมากเลยออเดอร์นี่ยาวเป็นแถวเลยครับยังไงรบกวนคุณหลิวช่วยทอดเพิ่มอีกนิดได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ เติมน้ำไหมครับ เชิญครับ
นั่นใครอ่ะ นี่ น้ำขิงโอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วยน้ำขิง
เออ
ไม่มีอะไรค่ะทุกคนคือแม่ค้าทอดเต้าหู้ไม่ทันนะคะก็เลยขอความช่วยเหลือนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทานต่อได้เลยค่ะ
น้ำหมดครับเติมน้ำครับเติมน้ำครับเติมน้ำ
ได้ค่ะได้ค่ะรับอะไรดีคะ
หลิวน้ำขิง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เมื่อกี้โจรที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเข้ามา
ฮะ เราเป็นอะไรไหมอ่ะ
เราไม่เป็นอะไรอ่ะ แต่ไม่รู้มันขโมยอะไรไปหรือเปล่าอ่ะ
มันเอาอะไรไปได้บ้างเนี่ย
ไม่น่าจะเอาอะไรไปได้นะ
น้ำครับ
รอสักครู่นะคะ
เติมน้ำไหมครับ
กี่ท่านคะ
สวัสดีครับ ผมมาจากสาธารณสุขนะครับ คือจะขออนุญาตเข้ามาตรวจสอบร้านของคุณหน่อย คือทางเราเนี่ยได้รับแจ้งมาว่าร้านนี้ไม่สะอาด ผิดมาตรฐานขั้นรุนแรงครับ
อะไรกันคะคุณ ร้านเพิ่งเปิดวันนี้วันแรก ใครจะไปแจ้งคะ
ใจเย็นๆดีกว่านะครับคุณอู มันเป็นหน้าที่ของเขาให้เขาตรวจเถอะครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้
สาธารณสุขมาขอตรวจความสะอาดร้านเราอะ มีคนโทรไปแจ้งว่าร้านเราไม่สะอาด
เฮ้ย
มีคนโทรไปแจ้งเหรอคะ
ใช่ค่ะ มีคนแจ้งแบบนั้นมาค่ะ
ผมจะขอเข้าไปดูในครัวหน่อยนะครับ
คือว่าพวกเราเพิ่งถูพื้นไปนะคะ ถ้าคุณเจ้าหน้าที่เข้าไปตอนนี้เนี่ยอาจจะลื่นล้มได้นะคะ
ใช่ค่ะ ถูพื้นแบบมันวับเลยค่ะอย่าเพิ่งเข้าไปดีกว่าค่ะรอให้แห้งก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวพวกเราเอาผ้าแห้งมาเช็ดก่อนดีกว่าค่ะ ประมาณ 5 นาทีนะคะ 5 นาที ขอเวลา 5 นาทีนะคะ
ได้กลิ่นอะไรเหม็นๆไหมคะ
ใจเย็นๆก่อนครับใจเย็นๆก่อนครับใจเย็นๆก่อนครับ ใจเย็นๆก่อนครับ
คะแนนรีวิว1ดาวจาก5ดาว คราวนี้ต่อให้ร้านจะอร่อยแค่ไหน คนก็คงไม่อยากเข้าไปกินหรอก
แต่ร้านมันก็ไม่ได้ปิดนี่
งั้นคุณริก้าลองดูนี่ก่อนละกันค่ะ จีน่ามีคลิปเด็ด คิดว่าคุณริก้าน่าจะชอบ เป็นไงคะ แล้วตอนนี้จีน่าก็ให้เพจดังช่วยปั่นกระแสด้วยนะคะ คราวนี้ร้านของยายน้ำขิงก็จะต้องค่อยๆขาดทุน จนเจ๊งไปในที่สุด
ฉันหวังว่าแผนคราวนี้ของเธอจะสำเร็จสักทีนะ ยายน้ำขิงจะได้รู้สักทีว่า ยังไงมันก็ไม่มีทางเทียบฉันกับพี่พายุได้
โอ๊ย
ทำไมพวกเราถึงซวยกันขนาดนี้เนี่ย
เราไม่ได้ซวยหรอกอู แต่มีคนจงใจแกล้งเราต่างหาก
ใช่ วันนี้หลิวก็เห็นใครก็ไม่รู้มาทำลับๆล่อๆแถวหลังร้าน ที่อยู่ดีก็มี แมลงสาบเต็มไปหมดแบบนี้ แถมยังเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ยังจะมาตรวจร้านเราวันนี้ คิดว่ามันบังเอิญเหรอ มีคนจงใจแกล้งเราชัดๆเลย
ผมไปคุยกับสาธารณสุขมาแล้วนะครับ เขาแค่ตักเตือนเราให้รักษามาตรฐานในการทำความสะอาดก็แค่นั้นเองแหละครับ
ที่น้ำขิงขอปิดร้านชั่วคราวอ่ะ เชฟปลาหมึกคงไม่ว่าอะไรนะคะ คือน้ำขิงกลัวว่าถ้ามีแมลงสาบอยู่ในร้าน อาจจะเป็นพาหะนำโรคได้อะค่ะ น้ำขิงกลัวว่าถ้าเกิดมีใครมากินของร้านเราเดี๋ยวอาจจะป่วยได้นะคะ
<laughs> ไม่ว่าหรอกครับ คุณน้ำขิงทำแล้วสบายใจทำไปเลยครับ
แต่ว่ารีวิวในเว็บออกมาแย่มากเลยนะคะ แถมเพจดังๆยังเอาคลิปไปแชร์อีก แบบนี้ลูกค้าก็ต้องลดลงไปเยอะมาก คุณเชฟปลาหมึกลงทุนร้านไปเยอะมากเลย พวกเราขอโทษด้วยนะคะ
<laughs> ไม่ต้องขอโทษหรอกครับเหตุการณ์มันเนี้ยมันก็เกิดจากที่มีคนแกล้งเรา สักพักมันจะเงียบไปเองแหละครับเปิดร้านใหม่ๆมันก็มีปัญหาแบบนี้แหละครับ อย่าไปซีเรียสเลย
คุณเชฟปลาหมึกคะ คุณไม่ได้มีศัตรูที่ไหนมาก่อนใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะมีนะครับ เออขอโทษนะครับผมขอรับสายหน่อยนะครับ สวัสดีครับ
เพิ่งเปิดร้านวันแรกก็เจอปัญหาแล้ว นี่แต่มันก็ดีนะ ต่อไปอ่ะเราจะได้ระวังจะได้ไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นอีกไง
เออนี่รู้ไหมตอนที่พ่อกับแม่เปิดร้านตัดเย็บใหม่ๆนะโอ้ยขาดทุนไม่เป็นท่า
ใช่ ปัญหาเยอะแยะเลยอ่ะนี่ตั้งแต่ทำงานผิดออเดอร์ทำงานไม่ละเอียดและแถมยังโดนนักเลงเจ้าถิ่นอ่ะที่มันมาเก็บค่าที่แพงหูฉีกเลย
อ๋อแล้วตอนนั้นพ่อกับแม่ทำไงอะคะ
ก็มีปัญหาอะไรก็ค่อยๆแก้ไปแหละ นี่จนในที่สุดนะร้านห้องเสื้อสุขกังวานไกลของเราก็ดำเนินกิจการมาถึงทุกวันนี้ไง
ทนทำห้องเสื้อมา20 ปีสุดท้ายก็จนอยู่ดี
ได้มีอะไรเป็นของตัวเองมันน่าภูมิใจออกแม่
แกไม่ต้องมาพูดเลยถ้าทำตามที่ฉันบอกแกก็สบายไปทั้งชาติแล้วไม่เห็นต้องมาทนทำอะไรลำบากแบบนี้เลย
แหมพี่อ้อยก็ เด็กเขากำลังมีกำลังมีแรงเขาอยากจะมีกิจการเป็นของตัวเองอ่ะเราก็พูดให้กำลังใจเขาบ้างสิ
ฉันก็ให้กำลังใจในแบบของฉันฉันพูดผิดตรงไหน
ก็ไม่ผิดหรอกพี่แต่มันแปลกๆ
มันแปลกเลย
สู้ๆ
สวัสดีค่ะป้าบุ้ง
นางเหลว แกขโมยสร้อยทองของฉันไปใช่ไหม
หลิวไม่ได้ขโมยไปนะคะ
แกอย่ามาโกหกแกคิดที่จะออกจากบ้านของฉันก็เลยขโมยสร้อยทองของฉันไปรีบเอามาคืนฉันเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
หลิวไม่ได้เอาไปจริงๆค่ะป้าทำไมป้าไม่ลองถามลูกชายป้าดูล่ะคะก่อนจะมาปักปำหลิว คราวก่อนก็โกงเงินบริษัทไปแล้ว
นี่แกคิดว่าแกเป็นใครฮะถึงมากล่าวหาลูกชายของฉันน่ะ
ก็เป็นเมียลูกชายป้าไงคะ
แกเนี่ยนะมาเป็นเมียลูกชายของฉันแกคิดว่าแกได้ลูกชายของฉันแล้วเหรอฝันไปเถอะ
ป้าหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าฉันนี่แหละที่ห้ามให้บีมไม่เอาแกเพราะฉันไม่อยากได้แกเป็นสะใภ้ไง
โอ้ย อะไรแม่
บีมกำลังจะทำอะไรอ่ะ
จะนอนแล้วครับแม่
อย่าคิดว่าแม่ไม่รู้นะแม่ไม่มีทางให้นางเด็กคนนั้นมาเป็นสะใภ้บ้านนี้เด็ดขาด มานี่มานี่มานี่ แล้วอย่าคิดไปเอากุญแจมาไขนะคืนนี้ไปนอนห้องอื่นไปเลยไม่ต้องบ่นไม่ต้องพูดมากไป
แม่
อะไร
จริงเหรอคะ
คือพี่
นี่ แกนี่อยากจะได้ผู้ชายจนแกล้งโง่ไม่รู้เลยหรือไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอ้แม่ครับแม่
หยุดได้ไหมบีม ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าคนอย่างแกเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาเป็นสะใภ้บ้านฉัน
เฮ้ยอะไร ป้าบุ้งครับหลิวขอบคุณป้าบุ้งมากเลยนะคะ หลิวขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนางหลิวเดี๋ยวก่อนนางหลิวนี่แล้วสร้อยทองของฉันล่ะฮะ
แบบที่พี่พายุบอกไว้เป๊ะเลยครับผมว่าอย่างนี้น่าจะมีคนแกล้งมากกว่า
แต่ก็ยังหาตัวคนแกล้งไม่ได้
บางที เชฟปลาหมึกหรือว่าย่าน้ำขิงเขาอาจจะมีเรื่องบาดหมางกับคนอื่นอยู่แล้วก็ได้นะคะ
เท่าที่รู้ น้ำขิงเป็นคนเดียวที่มีศัตรู ซึ่งอาจจะเป็น
พี่ลิก้าไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนค่ะ อาจจะเป็นจีน่าก็ได้
หมามา พี่พายุโก้แค่คาดเดาเฉย
ๆนี่ป๊าป๊าจะไม่เข้าข้างหมาม้าจริงๆใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่เข้าข้างหมาม้าแต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันก็ชี้ไปทางนี้มากกว่าไหมคะ
ก็แล้วทำไมไม่มีใครสงสัยเชฟปลาหมึกเลยล่ะคะเขาเป็นใครมาจากไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยคุณก็ใจเย็นหน่อยสิคะแต่ว่าเบาะแสที่มีทั้งหมดเนี่ย มันก็ชวนคิดไปทางนี้หรือเปล่า
เฮ้ย